ไหร่เนี่ย
หนึ่งจุดหกครับ
หนึ่งจุดหก
ครับ
น้ำหนักนี้ไม่มีปัญหานะ
ครับผมไม่มีครับ
นะครับเราเป็นมวยฝีมือ
ครับ
ถนัดฝั่ง
ซ้ายครับ
ซ้ายเคยดูคู่ชกไหม
ก็ดูครับ
พูดถึงคู่ชกนิดนึงเป็นไงบ้าง
ก็แข็งแรงครับ
อ่าเขามีอะไรน่ากลัว
แรงดีครับ ก็ ไม่ก็มีลูกแข็งแรงครับ
รุนแรง
ครับผม
อืมอืมแต่ว่าฝีมือเราเราก็จะคล่องกว่าใช่ไหมแต่ว่าเขาจะหนักกว่านะครับปีนี้น้องชายอายุเท่าไหร่ครับ
อายุยี่สิบสามปีครับ
จากจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
น้ำหนักปล่อยๆก่อนคุมประมาณกี่กิโลกรัม
ห้าสิบเก้าครับ
ครับรถไฟนี่กี่โลเนี่ย
สี่โล
ประมาณสี่กิโลพูดอะไรกับแฟนมวยหน่อย
ครับผม ครับก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ชาวจังหวัดศรีสะเกษแล้วก็แฟนมวยทั่วประเทศไทยครับวันนี้ก็ซอยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมครับ หยกมรกต ว.สังวภัยครับ ที่เฮ็ดหน้าที่ให้ดีที่สุดครับ ครับ
ครับอ่านี่มุมแดงนะไปดูน้ำเงินกันบ้างฟ้าประธาน
ครับ ครับ
เจอะไรเนี่ย
เจ เอฟที
เจเอฟ ที สนุกเกอร์เกาะล้าน
ครับ
หรือปอเพชรไก่แก้ว
ครับ
ใช่ไหมอ่าคนเดียวกันนะครับเราซ้อมอยู่ไหนครับ
อยู่หัวหินครับ
ซ้อมอยู่กับพวกใครบ้าง
ก็เพื่อน เพื่อนในค่ายครับ
อ่ามีใครบ้างอ่ะ
พวกบุญหลาย มีศิลาเพชรครับ
อ่าคือปอเพชรไข่แก้วทุกคนซ้อมอยู่ด้วยกันหมดใช่ไหม
ก็มียอดมงคล ครับ
อ่าร่างกายก็น่าจะสมบูรณ์น้ำหนักตัววันนี้มาเท่าไหร่
มา ร้อยยี่สิบสามจุดหนึ่ง
ลดลดเท่าไหร่ครับ
ลดปอนด์จุดหนึ่ง
อ่าไม่น่าจะมีปัญหาเขามาเคลื่อนไหวร่างกายสองไฟต์ชนะสองไฟต์เลยเรามาชกกี่ไฟต์แล้วเนี่ย
ครับ เพชรยินดีมาสี่ไฟต์ครับ
มาสี่ไฟต์แล้วแล้วหลังจากโควิดซานี่เราชกกี่ไฟต์แล้ว
ครับ ไฟต์หนึ่งครับ
เป็นไง
ตอนนั้นแพ้ครับ
แพ้ใครอ่ะ
แพ้ชาละวันครับ
อ๋อแพ้ชาละวันไปแพ้ลูกไหน
ชิงดำยกห้าครับ
ยกสุดท้ายนะโอ้นิดเดียวเองนี่
ครับ ครับ
ไม่ได้แพ้เยอะแพ้นิดเดียวเองยกยกสุดท้ายจังหวะเป็นรองนิดเดียวเสร็จเลยนะครับแล้วคู่ชกเนี่ยเขาเป็นมวยฝีมือ
ครับ ครับผม
ได้ดูไหม
ดูมา
มีอะไรน่ากลัวมาก
ก็มีแข้งซ้ายครับ
อ่าแล้วก็รวดเร็ว
ครับ แล้วลุกก็เร็ว
แต่ว่าความหนักเราเราคิดว่าเราหนักกว่าไหม
ก็คิดว่าหนักกว่า
อืมแผนการชกวางไว้ยังไงครับ
เบียดไปเรื่อย
อืมนะครับมีอัดชงอัดฉีดอะไรไหม
ก็มีครับ
อ่าทุกอย่างพร้อมหมดแล้ว
ครับผม
น้ำหนักปล่อยๆน้องชายเท่าไหร่
ก็ ห้าสิบเก้า หกสิบ
ลดไปนี้กี่โล
สี่ห้าโลครับ
อ่าน้องชายคนที่ไหนครับเนี่ย
คนศรีสะเกษครับ
อ่าพูดอะไรกับแฟนมวยหน่อยครับ
ครับ ก็ฝากติดตามด้วยครับ ก็จะทำให้ดีที่สุดครับ
อ๋อนี่จังหวัดเดียวกันนี่ศรีสะเกษเรา
แล้วพี่เป็น
ครับ
อำเภออะไรอ่ะ
อยู่ขุนหาญครับ
ขุนหาญน้องชายอำเภออะไร
อยู่ศรีรัตนาครับ
ไกลกันไหม
ก็ไม่ไกลครับ
ถึงห้าสิบโลไหม
ประมาณนั้นครับ
แต่ไม่เคยเจอกัน
ไม่
ตอนเด็กๆไม่เคยเจอกันโอเคนี่ศรีสะเกษดับบี้แมตช์
ครับคู่เอกนะฮะคู่เอกช่วงที่สองนะฮะ
คู่ที่สองททบห้าครับยอดแรงททบห้านะครับ